สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำ
จ้าเราจะมา ดอกหอมตับหมูค่ะ
ดอกหอมผัดตับ นะคะเป็นตับหมูนะเครื่องมันก็จะมีกระเทียม
ก็จะมีแครอท กระเทียมสับนะคะแล้วก็
มีตับ มีดอกหอม
ดอกหอมจ้ะ
ค่ะ ดอกหอมนะคะ นี่คือเราหั่นเอาไว้แล้ว เครื่องมันก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาตั้งน้ำมันก่อน ใส่น้ำมันลงกระทะไปนะคะ ใส่กระเทียมสับที่เราสับไว้อะค่ะ กระเทียมสักสองหัว ใส่กระเทียม ใส่ลงไปค่ะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วก็เจียว เจียวน้ำมันให้หอม เจียวกระเทียมให้หอมก่อน ค่ะ เจียวไปค่ะ นะ กระเทียมเราเริ่ม เริ่มจะหอมแล้วค่ะ งั้นเราก็จะมาใส่ เราจะมาใส่ตับเลยนะ อ่า หาตับก่อนค่ะ เราจะเอาตับหมูลงไปผัดก่อนนะคะ ตับหมู ค่ะ ผัด ผัดไปสักพักหนึ่งค่ะ ไม่ต้องสุกมากนะ เพราะหมู ตับหมูมันจะสุกไว สุกง่าย ค่ะ ผัดพอให้แบบว่าเขาแบบ นุ่มๆ เพราะเราต้องผัดต้นหอมใส่อีกรอบนึง ผัดประมาณสัก ห้านาทีค่ะ รอให้เขานั่นก่อน ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราก็ดูว่าเออหมูมันสุกหรือยัง อันนี้หมูเริ่มสุกแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ อ่ะ ใส่พริกไปหน่อยนะ
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนะ ขอ หั่นพริกขี้หนูใส่สัก สองเม็ด ค่ะ โรยๆไปเผื่อมันจะได้แบบว่า มีรสชาติเผ็ดนิดนึง เราก็จะมาใส่ ดอกหอมนะคะ นี่ดอกหอมนะ ผัดไม่ถึงสองนาทีค่ะ แล้วเราก็ แล้วเราก็ปรุงเครื่อง อันนี้เป็นน้ำตาลนะ เป็นน้ำตาล ชอบหวานก็ใส่หวานนะคะ แต่จริงๆอ่ะ ไอ้ดอกต้นหอมมันก็มี รสชาติของมันอยู่แล้วนะ ในผักของต้น ดอกหอมก็จะออกหวานๆอยู่แล้ว แล้วก็จะใส่ เราจะใส่น้ำมันหอยนะคะ อ่า อันนี้ใส่น้ำตาลไปก่อน น้ำมันหอยประมาณ ประมาณนี่เลยกระบวยนี่เลยค่ะ ใส่ไป ไม่ต้องกลัวเค็มเพราะต้นหอม เพราะดอกหอมมันหวานอยู่แล้ว ซอสฝาเขียวค่ะ เครื่องปรุงเขาก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ มีน้ำตาล รสดี น้ำมันหอย แล้วก็ซอสภูเขา ใช้ไม่กี่ตัวค่ะ อ่า อันนี้ผัดเริ่มได้แล้วนะคะ ผักเริ่ม ต้นหอมเราเริ่มจะ จะ จะยุบแล้ว อันนี้ก็คือเรียบร้อย ผัดต่ออีกนิดนึง เรียบร้อยค่ะ อ่า อันนี้เรียบร้อยค่ะ ผัดเสร็จแล้วนะ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว พร้อมทาน